ทำไมต้องชื่อกุหลาบ ถ้าชื่อชบามันก็จะเป็นก้านกล้วยไง มีไลฟ์สดอีกไหม อาจจะมีฮะ ให้ดูเรื่อยๆ เอาเงินไปฝากคุณเกื้อ ถ้าฝากคุณเกื้อเนี่ยมีแค่4 EP ละ เหลือ4 EP ถ้าฝากคุณเกื้อเนี่ย โอ้ขอบคุณนะคะคุณที ขอบคุณมากเลยค่ะ หายไปนานเลยสบายดีนะคะ ปลูกกุหลาบจะมีดอกไหม ปลูกกุหลาบมันก็ต้องเป็นดอกปะ มันเป็นลูกมันคือทุเรียนปะ เขาส่งอะไรมาในกลุ่มอะหนู พี่ จะไปละ
เขาคุยกันเอง
โอเค เมื่อไหร่จะวันพุธนั่นน่ะดิ แบ่งพระเอกได้ไหม ลาอันน่ะเหรอ <laughs> ลาอันขายผ้าแต่ไม่เคยอยู่ร้านผ้างงปะ ผมอะไรนะ อกหักปอบหน่อย อกหักดีว่ารักใครไม่เป็น อกหักไปเถอะ เดี๋ยวก็ลืม เวลาช่วยให้เรามองทุกอย่างเป็นเรื่องตลกได้ ได้ดูทุกวันมีความสุขขอบคุณครับ แม่กุหลาบบอดี้มาเวล <laughs> และมาให้กำลังใจขอบคุณค่ะ หาคนปลอบ โอเคทุกคน เดี๋ยวพี่ฟ้าก็ว่าจะไปแล้วแหละ เพราะมันใกล้จะ3 ทุ่มแล้ว จะได้ไปเตรียมตัวไม่ใช่อะไรหรอก มาเม้าท์มอยกันก่อน เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะ กลัวว่าเดี๋ยวพอหลังจากนี้พอไปถึงอเมริกาปุ๊บเวลาเรามันจะไม่ค่อยตรงกันไง เฮ้ย เวลาเรามันไม่ตรงกัน คมเฉย <laughs> ไปเลยนะ ให้ดู See you USA บ๊ายบาย เจอกันค่ะ